อากาศเย็นๆแบบนี้ยังอาบน้ำเย็นอยู่หรือเปล่าคะ ถ้ายังอาบอยู่ วันนี้เรามีเครื่องทำน้ำอุ่นจากแบรนด์โตชิบะมาแนะนำค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy Power Buy สวัสดีค่ะ ดิฉันทัศนีประเทศาจากสาขา Power Buy โรบินสันลพบุรีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์จากแบรนด์ TOSHIBA ค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นจากแบรนด์ TOSHIBA รุ่น ที ดับเบิลยู เอช สี่ห้า อี เอ็กซ์ เอ็น ที เอช ที่มีกำลังไฟฟ้าขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ และระบบความปลอดภัยตรวจเช็คสายดินแบบเรียลไทม์ เรียกได้ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นจะเริ่มทำงานเมื่อติดตั้งระบบสายดินแบบถูกต้องแล้วค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นได้รับมาตรฐานสูงสุดด้านความปลอดภัยด้วยมาตรฐาน ยู แอล เก้าสี่ ห้า วี เอ โดยสหรัฐอเมริกา ซึ่งผลิตจากวัสดุที่สามารถป้องกันไฟ แข็งแรง ทนทาน และสามารถทนความร้อนได้สูง รับประกันความปลอดภัยในการใช้งานเลยค่ะ รักษาอุณหภูมิคงที่ เทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิน้ำร้อนอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าแรงดันน้ำในพื้นที่นั้นจะไม่เสถียรก็ตาม ซึ่งจะส่งผลดีต่อผิวที่บอบบาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผิวเด็กทารกค่ะ โหมดอาบน้ำเฉพาะคุณ โหมดอาบน้ำพิเศษ สาม รูปแบบ ให้คุณได้เลือกสรรในการอาบน้ำ โหมดคูล ชำระล้างเหงื่อและสร้างความสดชื่นให้แก่ร่างกาย โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน โหมด Morning ปลุกร่างกายสดชื่นในรุ่งเช้า โหมด Evening ผ่อนคลายตัวคุณด้วยการอาบน้ำอุ่นในยามเย็นค่ะ ชุดทำความร้อนและแท้งน้ำ วัสดุทองแดงแท้ มีความแข็งแรง ทนทาน สามารถเพิ่มอายุการใช้งานได้นานถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และที่สำคัญเพิ่มพื้นที่ส่งความร้อนไปสู่น้ำได้มากขึ้น ทำความร้อนได้รวดเร็ว และรักษาอุณหภูมิได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ร้อนเร็วทันใจร้อนต่อเนื่องด้วยเทคโนโลยีชุดทำความร้อนแบบสองคู่ ด้วยชุดทำความร้อนวัสดุทองแดงออกแบบสองคู่ ทำความร้อนได้อย่างรวดเร็ว และสามารถรักษาอุณหภูมิได้คงที่ค่ะ ระบบตัดไฟรั่ว อี แอล ซี บี อุปกรณ์ อี แอล ซี บี ที่อยู่ภายในจะคอยตรวจจับกระแสไฟฟ้ารั่ว และจะตัดไฟอย่างรวดเร็วทันทีเมื่อตรวจพบไฟรั่ว สัญญาณไฟทั้งหมดจะดับลง และขึ้นสัญญาณเตือนเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้งานค่ะ มาตรฐานการป้องกันน้ำ ไอ พี สองห้า การป้องกันด้วยมาตรฐาน ไอ พี สองห้า เป็นเกราะป้องกันแรกที่ป้องกันน้ำซึมเข้าภายในเครื่องทำความร้อน หลีกเลี่ยงไฟฟ้าลัดวงจรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และในรุ่นนี้นอกจากจะมาพร้อมหัวฝักบัวที่สามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับแล้ว ยังมาพร้อมชุดสไลด์บาร์ที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เพื่อห้องน้ำของคุณลูกค้าโดยเฉพาะค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องทำน้ำอุ่น รับประกันเลยว่าอาบสะอาดไร้กังวลแน่นอนเลยค่ะ รับประกันตัวเครื่องให้ หนึ่ง ปีค่ะ และรับประกันชุดทำความร้อนให้อีก ห้า ปีกันเลยทีเดียวค่ะ อาบสะอาดมั่นใจ เพราะเราใส่ใจเรื่องระบบทำความร้อนค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสินค้าสามารถหาซื้อสินค้าได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerbuy ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทร หนึ่งสามสองสี่ กริ๊งเดียวจบครบในที่ Power Buy เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดสินค้าดีๆ จากพวกเรานะคะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที ไปกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Power Buy สวัสดีค่ะ